เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ในวันเสาร์ที่ 10 เมษายนนี้ครับ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปครับอ้าวเรียนเชิญครับพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ทางพื้นที่ภาคอีสานครับรับชมฟรีนะครับที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาเสาร์ที่ 10 เมษายนนี้ครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่3นะครับยกนี้นี่ทางด้านของแสงประกายพยายามจะเบียดเข้าหานะครับปล้ำในโอ้แต่โดนแข้งซ้ายนี่สกัดเอาไว้เรียกว่าเพชรดำนี่วันนี้วางแผนมาดีเหลือเกินดูวงในนี่จังหวะไล่แขนแล้วแทงเข่ายัดไส้สวยๆเอาละครับแสงประกายก็พยายามจะแทงโต้เหมือนกันแต่ดูจะช้ากว่าครับจังหวะ
วงในครับ วงในแลกกันคนละเข่าครับเดินเข้าหาครับแสงประกายพยายามเดินเร็วขึ้นครับหมัดขวาครับ ถีบเอาไว้ก่อนครับต้องยอมรับนะครับว่าช่วง ยกที่2กับช่วงถึงตอนนี้เนี่ยเพชรดำยังดูอาวุธว่าจะแจ้งกว่าครับ ดูดีกว่าเล็กน้อยเลยครับเพชรดำครับ แต่ยังว่าครับในโลกโซเชียลเขาซุบซิบกันครับบอกว่าช่องนี้คู่แรกเปิดหัวมวยไว้ใจไม่ค่อยได้ครับเดี๋ยวดูครับพยายามเร่งแล้วก็แรงขึ้นมาครับมุมน้ำเงินนี่คือแสงประกายครับ
โอ้วันนี้โชว์ฟอร์มดีนะครับในช่วง3ยกนี้นะครับทางด้านของเพชรดำเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็วนออกไปดักแทงซ้ายโอ้โหเรียกว่าทางด้านของแสงประกายนี่เจองานหนักครับหลุดไม่ได้นะครับหลุดนี่โดนทันทีดูว่ามานิ่งมาเนียนเหลือเกินครับทางด้านของเพชรดำเอาละครับอย่างนี้จะแทนเพชรดำซ้ายสโลไลฟ์ได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหนี่ครับมา ดูแล้วเหมือนเด็กๆตอนเด็กๆเจ้าเพชรดำไก่ย่าง5ดาวหรือเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ แต่ว่าแฟนๆเตือนเลยครับไฟที่ผ่านมาที่เสมอกันนี่คล้ายๆอย่างนี้แหละครับต้นฝ่ายแดงเพชรดำมานำไปก่อนเยอะเลยทีเดียว แล้วช่วงหลังๆช่วงยก4ยก5แสงประกายครับประเภทม้าตีนปลายค่อยๆควบค่อยๆควบมาจนทำให้เกมมันคู่ขี้สูสีเอาตอนนี้ยังไงครับตอนนี้ยังไง
โอ้โหตอนนี้ดูว่าทางด้านของเพชรดำนี่ทั้งนอกในชัยยาเลยนะครับเอาละครับนอกนี่ก็สาดซ้ายสวยๆในนี่ก็ไล่แขนบิดเหลี่ยมแทงเข่าแต่ว่าไม่สนเลยนะครับทางด้านของแสงประกายโดนไปเยอะก็จริงนะครับแต่พยายามเบียดเข้าหาตลอดเอาละครับตอนนี้เริ่มจะมีเจาะยางสลับบ้างแล้วเอาละครับเริ่มจะแรงขึ้นมาเสียงเชียร์ก็มาทันทีนะครับทางด้านของแสงประกาย
ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมนะครับโดยเฉพาะการเตะเจาะยางพับในครับ อ้าวหูโดนแข้งซ้ายปลิวตามแข้งเลยครับแสงประกายครับ ลุกขึ้นมาลุยต่อครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะไอ้น้องมีผู้โดยสารมาด้วยครับทุนการศึกษา 200,000 บาทนะครับเตะเจาะยางไปเจอกำปั้นบวกคืนมาครับกำปั้นของเพชรดำ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาเกมเข้มข้นเร้าใจแล้วครับตอนนี้ปลายยกที่3มาแสงประกายติดเข้าไป นี่ครับชวนทะเลาะหมดยกที่3พักคู่เดียวครับนะครับชมฟรีเลยครับงานใหญ่ๆแบบนี้ที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์ครับ
เอาละครับมาตามกันต่อในยกที่4นะครับในช่วงพักยกทางด้านของแสงประกายนี่มีอัดฉีดเพิ่มมาอีกหลายกำปั้นเลยนะครับบอกให้เดินเบียดอย่างเดียวปล้ำในเอาละครับพยายามจะคล้องโอ้แต่โดนนี่ครับไล่แขนมาดีนะครับเพชรดำพยายามไล่แขนแต่ตอนนี้แสงประกายเริ่มหิ้วได้เริ่มตีได้เหมือนกันเอาละครับดูครับเอาพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก้าวหึ่มเวทีทันทีนะครับจะเหมือนในไฟที่แล้วหรือเปล่าต้องติดตามครับ
เร่งขึ้นมาครับแสงประกายครับมีแข้งซ้ายติดเบรกแล้วถีบเอาไว้ก่อนครับเพชรดำกำปั้นซ้ายหน้าด้วยครับกำปั้นซ้ายด้วยครับอ้าวเดินเข้าหาครับเจอแข้งซ้ายแสงประกายเดินเข้าไปครับตีไม่ตีครับ เนี่ยช้ากว่าครับจังหวะครับช้ากว่าอยู่กิ๊กหนึ่งครับ
อ้าวแต่ไม่แน่เริ่มจับได้แล้วครับแสงประกายเริ่มจับได้แล้วโอ้โหไม่รู้ว่าจะเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่าครับเอาตอนนี้ภายในเวทีรังสิตวุ่นวายแล้วเอาตอนนี้ยังไงครับพี่อาลี
เอาละครับพอจับได้ของได้นี่ก็ตีน่ากลัวเลยนะครับทางด้านของแสงประกายอย่ายุบอย่าย่นเลยนะครับทางด้านของเพชรดำถ้านิ่งไม่โต้เมื่อไหร่ยืนตัวแข็งนี่เป็นเรื่องเอาละครับตอนนี้เริ่มได้ใจโอ้แต่มาโดนแข้งซ้ายสกัดเอาไว้มีศอกด้วยมาเลยครับไม่สนดื้อจริงๆครับแสงประกายพยายามจะเบียดอย่างเดียวชวนทะเลาะเอาแต่อยู่นอกนี่โดนแข้งซ้ายนะครับต้องปล้ำในปล้ำในนี่พอปล้ำได้นี่มีลุ้นทันที
อาศัยลูกตื้อครับเดินเข้าหาครับ เจอเข่าแล้วโดนถีบเอาไว้ครับ ไม่ท้อเลยครับเดินเข้าหาต่อครับแสงประกายโดนดักแทงเข่าซ้าย2ทีครับ ตัวเองแทงคืนได้ไม่ได้ครับ โดนมาอีกแล้วแทงเข่าขวาคืนครับแสงประกายครับ อาศัยลูกขยันครับเอาฮึดขึ้นมาหน่อยครับฮึดต้องแรงกว่านี้อีกครับ
ต้นแรงแล้วครับเพราะฉะนั้นมาต้นดีไปดีอีกไหมแสงประกายไปเข้าไป มาแต่ว่าตอนนี้ชักจะไปไม่ถนัดแล้วครับ
ดูว่าจังหวะขวางจังหวะแทงของทางด้านของเพชรดำเนี่ยทำได้สวยแล้วนะครับตอนนี้แสงประกายนี่แรงมาในช่วงต้นยกแต่พอโดนโต้หนักๆทำท่าจะช้าลงไปแล้วตอนนี้ดูว่าเพชรดำจะคุมเกมจะชกสบายใจขึ้นแล้วนะครับตอนนี้เอาละครับดูแข้งซ้ายแต่ละดอกนี้สวยงามมีศอกโอ้ครบเครื่องจริงๆครับ
เมื่อสักครู่มีชุดหนึ่งครับเหมือนจะมาเหมือนกันครับแสงประกายครับแต่ว่ายังขาดความต่อเนื่องครับ แทงเข่าขวามาครับแสงประกายครับเจอเข่าซ้ายของเพชรดำโต้คืนไป
โอ้โหว่า เร่งเยอะเลยครับฝ่ายน้ำเงินต้นยกนี้โอ้โหแกเร่งสุดเกียร์เลย มาตอนนี้ช็อตหน่อยช็อตหน่อยแต่ว่าเพชรดำมาชกไปชกมาชักมันแล้วครับพี่อาลี
เรียกว่าทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันนะครับแสงประกายโดนซ้ายไปเยอะๆเอาเลยครับตอนนี้ได้ใจไล่ขย้ำอย่างเดียวเลยดูโอ้โหซ้ายแต่ละดอกแล้วก็เข่าตามด้วยดูครับโอ้ยเดี๋ยวมาดูกันในยกสุดท้ายครับ
ครับเรียนเชิญครับ
มาตามกันต่อในยกสุดท้ายนะครับทางด้านของแสงประกายนะครับทีมงานนี่สั่งเดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วโอ้แต่ดูว่าเพชรดำวันนี้มานิ่งชกเนียนตาชกละเอียดเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายแต่ละดอกนี่เล่นเอาทางด้านของแสงประกายนี่สถานไปทั้งตัวครับพยายามจะเบียดปล้ำในในก็โดนขวางโดนแทงอีกเรียกว่าทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับทางด้านของเพชรดำไฟนี้นี่ชกได้เนียนตาครับ
โอ้โหสีข้างครับสีข้างของ แสงประกายครับแดงเลยครับเจอแข้งเข้าไปครับถีบเอาไว้อีกครับ โอ้โห
ชุดนี้ดูแล้วมวยเก่งทั้งคู่เลยครับโอ้โหดูครับแฟนๆติดตามได้เลยครับเจ้าเพชรดำนะครับเพชรดำวันนี้ประเดิมสีเสื้อใหม่ด้วยฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือ แล้วก็แสงประกายก็ใช้ได้แหละครับโอ้แต่ว่าเหมือนวางเกมผิดนิดหน่อยครับแกเร่งพอเร่งเยอะปุ๊บพอช็อตปุ๊บนี่ยุ่งเลยนะครับพี่อาลี
แล้วก็มาโดนซ้ายโต้คืนหนักๆนะครับก็ช็อตไปเลยเอาละครับแต่ว่าถือว่าก็ชกกันได้สมศักดิ์ศรีนะครับคู่นี้ก็มีอนาคตทั้งคู่แหละครับอยู่ที่ว่าสภาพร่างกายการเตรียมตัวความแข็งแรงใครจะดีกว่ากันใครจะยุบจะย่นใครยุบย่นก่อนก็เรียบร้อยครับคู่นี้เพราะดูว่าอาวุธมวยก็ออกได้เจ็บๆด้วยกันทั้งคู่ครับ เอาละครับมาถึงช่วงปลายยกนะครับ1 นาทีสุดท้าย เพชรดำเองก็ไม่ทำแล้วนะครับนี่แหละครับน้ำใจนักกีฬานะเพราะรู้ว่า ดูคู่ต่อสู้นี่สู้ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากทำครับคอยคุมเกม ทางด้านของแสงประกายเองนี่ก็ พยายามจะฮึดแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าดูแล้ว หมดถังครับน้ำมันหมดถังไปแล้วครับ
อ่ะส่วนคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูเพชรสองคมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับเจอกับเพชรนรินทร์สันติ muaythai ครับแล้วก็คู่รองวันนี้เป็นเดชเพชรวอสังประภัยนะครับเจอกับเพชรรุ่งสิทธิ์คูโนดครับ116 ปอนด์คู่เอกช่องทรูห้ามพลาดเลยนะครับเดชชยาเพชรยินดีอาคาเดมี่เจอกับเพชรนิรันดร์ดาบรันสังราคามหรือว่าขุนเข่าหมอลำซิ่ง126 ปอนด์ครับ เดชชยาในช่วงหลัง2ฟอร์มหลังนี่แพ้มารวดเลยนะครับขณะที่เพชรนิรันดร์เนี่ยชนะมา3ไฟต์ติดละเดี๋ยวดูครับวันนี้จะแรงต่อเนื่องหรือว่าเดชชยาเนี่ยจะแจ้งเกิดได้นะครับส่วนบนเวทีครับตามภาพตามสายตาแต่ว่าเดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้ง3ท่านครับ
เอาละครับไม่มีปัญหาครับ ก็ชูมือให้ทางด้านของเพชรดำฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะ